สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนมิถุนายน สองพันหกสิบห้า นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเขาคนนั้นคิดอย่างไรสำหรับตัวคุณกันบ้างก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่ได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ไหลให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำเท่านั้นไม่ใช่ไพ่ไหลนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าเขาคิดอย่างไรกับตัวคุณกันบ้าง ไพ่ใบแรกนะครับได้ไพ่เจ็ดถ้วย แล้วก็ไพ่ Five of Cups เด็กถือถ้วยนะครับ แล้วก็ไพ่เก้าถ้วย ไพ่ใบสุดท้ายแถวบนได้ไพ่หนึ่งดาบนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อว่าจิตใต้สำนึกของเขาคนนั้นคิดยังไงเพิ่มเติมกันบ้าง ไพ่ใบแรกนะครับได้ไพ่ ไนท์ถือเหรียญ แล้วก็เป็นไพ่ Page of Swords ไพ่ The Sun The Empress แล้วก็ไพ่หกถ้วยนะครับอิทธิพลใต้สำรับได้ไพ่ King ถือดาบนะครับไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกสำหรับชาวสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์ได้ไพ่ เด็กถือถ้วยนะครับแปลว่าเขาคนนั้นเนี่ยกำลังมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีกับในเรื่องของการมองการไกลไปในอนาคตข้างหน้ากำลังมีแนวโน้มมีทิศทางของการเปิดรับสิ่งดีๆพลังงานดีๆ energy ใหม่ๆนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นอิทธิพลของไพ่เด็กถือถ้วยเนี่ยเป็นอะไรที่มันเป็นการฟื้นฟูนะครับการปรับรูปแบบกับความรักความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นเป็นอะไรที่เหมือนกับมองในมุม positive มากขึ้นทำให้ตัวเขาสามารถขับเคลื่อนพลังงาน energy ใหม่ๆสิ่งดีๆนะครับมองโลกในแง่ดีมากขึ้นเป็นอะไรที่เหมือนกับเด็กอะครับที่มีความบริสุทธิ์มีความใสมากขึ้นทำให้ตัวเขาอะมองเห็นถึงความรู้สึกดีๆความรู้สึกถึงอะไรที่มันเป็นพลังงานที่มันทำให้เกิด ความรู้สึกเย็นนะครับกับความสัมพันธ์มากขึ้นเพราะถ้าเกิดมันเป็นความรู้สึกที่เป็นร้อนนะครับมันก็จะมีอารมณ์ความหงุดหงิดใจอะไรแบบนี้แต่ตอนนี้เขากำลังมองอะไรที่มันเป็นในเรื่องของความสดชื่นความเย็นมากขึ้นกับในเรื่องของความสัมพันธ์เขาอาจจะแบบเหมือนมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางนะครับที่อาจจะทำให้ตัวคุณน่ะมีความรู้สึกดีๆกับตัวเขาได้มากขึ้นด้วยเช่นกันนะ คือตอนนี้เขาอาจจะเปิดรับกับตัวคุณมากขึ้นและคุณอาจจะดิวอยู่กับคนธาตุน้ำได้มากที่สุดคือราศีกรกฎพิจิกแล้วก็ราศีมีนนะครับมีโอกาสที่จะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าทำให้ตัวเขานะครับพัฒนาจากเด็กถือถ้วยเนี่ยขึ้นไปเก้าถ้วยเลยนะมันเป็นอะไรที่มันเป็นความรู้สึกดีๆมากๆเลยนะถ้าเกิดเขาเปิดใจและยอมรับกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นอะไรที่มันเป็นเชิง โพสิทีฟ มากขึ้นกับในมุมบวกมันจะทำให้ตัวเขามองอะไรแล้วรู้สึกว่าทุกอย่างมันคือสิ่งที่แบบชิลๆอะนะครับอะไรที่ไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบจนเกินไปอะไรที่ไม่ใช่ความกดดันอะไรที่ไม่ใช่ความแบบต้อง เอาทุกอย่างให้ได้อะประมาณนั้นเพราะตอนนี้สังเกตดูว่าเขากำลังนั่งอยู่รู้สึกเหมือนชิลเหลือเกินนะครับมองอยู่ในท่ามกลางของความจินตนาการความรู้สึกนะครับแล้วก็ผ่อนคลายแล้วก็รีแลกซ์มากขึ้นเพราะเขาเปิดใจยอมรับกับทุกสิ่งทุกอย่างทำให้เขารู้สึกว่าเขาปล่อยวางได้มากขึ้นจากแต่ก่อนที่เขาอาจจะมีความรู้สึกที่มีความผิดหวังมีความรู้สึกนอยมีความรู้สึกที่ยึดติดในอดีตเนี่ยมันทำให้เขาเปิดใจแล้วก็ยอมรับกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมากขึ้นก็ได้และไพ่อาจจะสลับกันอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะครับที่อาจจะเปิดใจและยอมรับกับสิ่งต่างๆที่ดีมากขึ้นซึ่งถ้ามันเป็นตัวคุณได้ก็ดีเหมือนกันเพราะมันทำให้ตัวคุณสามารถที่จะปลดล็อกพันธนาการจากฝันร้ายจากสิ่งดีที่มันไม่โอเคนะครับคุณต้องใช้เวลากับการเยียวยานะไพ่ใบนี้นะครับอยากจะบอกว่าคุณกำลังปิดหูปิดตากำลังแบบไม่สนใจอะไรอะเพราะคุณกำลังก้มหน้าอยู่ในอดีตกับไพ่สามถ้วยที่มันพังทลายไปแต่ไพ่สองถ้วยมันถูกเขาเรียกว่าอยู่ถูกสลักอยู่กาลเวลาข้างหลังอะมันคือหมายถึงว่ากำลังเศร้าอยู่ในอดีตคุณกำลังมองอยู่ในอดีตจนเกินไปหรือเขาอาจจะกำลังมองอยู่ในอดีตจนเกินไปมันทำให้เกิดมีความรู้สึกที่กลัวและไม่กล้านะครับยิ่งมีไพ่เจ็ดถ้วยมามันเกิดความเซนซิทีฟเนี่ยมันเกิดความรู้สึกที่แบบ ไม่ค่อยได้ดั่งใจมันเป็นความรู้สึกที่แบบโหยหาแต่มันเหมือนไม่มีอยู่จริงอะถูกไหมครับทั้งที่ความสุขความสมหวังทุกอย่างมันอยู่ตรงหน้าแต่มันไม่สามารถไขว่คว้าได้เพราะ อาจจะเป็นเพราะว่าไม่คุณก็เขาเนี่ยไพ่อาจจะสลับกันของชาวสิงห์เนี่ยเพราะเขาอาจจะเหมือนไขว่คว้าไม่ได้เพราะเขาอาจจะกำลังก้มหน้าก้มตามองแต่ในอดีตนะครับแบบกำลังแบบมองอะไรอยู่ในสิ่งต่างๆที่คิดเอาเองนะ เจ็ดถ้วยคือการมโนเพ้อฝันการคิดการตัดสินใจอะไรทุกสิ่งทุกอย่างกำลังอยู่ในความฝันที่ไม่ใช่ความจริงแล้วก็มองอยู่ในอดีตมองอยู่ในความเสียหายมองอยู่ในความที่มันเป็นไปไม่ได้ ใครที่ชอบคิดว่าเขาไปมีคนใหม่แล้วมันไม่สามารถกลับมาได้หรอก เขาไปแต่งงานกับคนนั้นแล้วเขาจะกลับมาหาหนูได้หรอ เขาบล็อกหนูไปแล้วชาตินี้คงไม่ได้คุยกันแล้ว โอ้โห ความรู้สึกของคุณคือแค่เขาบล็อก แต่บอกว่าชาตินี้คงไม่ได้คุยกันแล้ว คือคุณแบบเอาความรู้สึกของตัวเราเองอะไปผูกมัดกับใครคนใดคนหนึ่งไว้กับชีวิตของตัวเอง คือบอกไว้ก่อนว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เข้าใจนะครับว่าบางทีทุกคนน่ะถ้ามันตกลงไปในความรู้สึกอย่างห้าถ้วยเนี่ย มันไม่มีใครแบบลุกขึ้นมาได้ง่ายๆหรอกนะครับ ถ้าไม่ได้เข้าใจถึงสัจธรรมจริงๆ แต่อยากจะบอกนิดนึงนะครับว่าทุกคนน่ะมันมีสัญชาตญาณของการอยู่รอด คุณต้องพยายามเปิดใจยอมรับอะไรที่เสียหายไปแล้ว อะไรที่มันจบไปแล้ว อะไรที่มันผ่านไปแล้ว คุณไม่สามารถกลับไปแก้ไขอะไรได้ทั้งสิ้น กฎของจักรวาลคุณสามารถเปลี่ยนแปลงเวลาได้ไหม สมมติว่าตอนเนี้ย ณ เวลาเนี้ยที่คุณกำลังดูคลิปเนี่ย มันคือเวลาเที่ยงตรง คุณจะไปเปลี่ยนเวลานะครับ ให้มันเป็นบ่าย เอ่อ ให้มันเป็นถอยหลังกลับไปตอนหกโมงเช้าได้ไหม มันทำไม่ได้หรอกครับ เหมือนน้ำที่มันไหลไปมันก็ไม่ย้อนกลับอ่ะ มันเป็นแบบนั้นอ่ะนะครับ ดังนั้นอย่าไปจมทุกข์จมสุข อย่าไปจมอะไรกับสิ่งที่มันเป็นอดีต หรือคุณอยากจะแบบ วิตกกังวล อยากจะเครียด อยากจะอะไรทุกอย่างเนี่ย อยากจะร้องไห้เนี่ย คุณร้องไห้ได้นะ แล้วร้องไห้ให้พอเลย แล้วคุณก็พยายามเข้มแข็งขึ้นมา ปรับทุกอย่างขึ้นมาให้ได้ แล้วคุณจะเจอสิ่งที่ดีกว่าในชีวิตของตัวคุณเองมากขึ้น สิ่งที่มันยังรอคุณอยู่เนี่ย มันคืออะไรครับ มันคือความหวังใหม่ การเปิดรับ เห็นไหม เหมือนกับที่เขากำลังเป็นอยู่อะ ถ้าคุณเปิดรับ ยอมรับกับสิ่งที่เป็นอยู่ คุณจะรู้สึกว่าคุณสุข คุณไม่ได้รู้สึกทุกข์ ใบเนี้ยเก้าถ้วยกับห้าถ้วยเนี่ยต่างกัน อย่างกับฟ้ากับดิน คนหนึ่งมองในอดีต คนหนึ่งมองในอนาคต คนหนึ่งมองแบบคาดฝังไว้แล้วว่าแบบอนาคตมันจะต้องดีแบบนั้นดีแบบนี้ แต่คนหนึ่งกำลังจมอยู่ในอดีตว่าแบบโอ้ยต่อไปมันไม่มีอนาคต เขาไม่รักเรา เขาไม่ชอบเรา เขาเกลียดเรา เขารักคนนั้น คือเต็มไปด้วยแรงความอาฆาตความริษยาอะไรต่างๆนานานะครับ จากไพ่ห้าถ้วย บอกไว้เลยว่าตัดได้ตัดนะ ถ้าคุณไม่ตัดมันจะสูญเสีย mindset ของตัวคุณ ไม่ว่าคุณจะมีใครคนอื่น คุณจะปิดกั้นตัวเองนะครับ แล้วมันก็จะมีความปลูกฝังนิสัยอะไรต่างๆเนี่ยที่มันติดลบไปตลอดชีวิตของคุณ เพราะว่าถ้าเกิดคุณนะนะครับ ถูกบีบคั้นด้วยสถานการณ์ แล้วทุกอย่างมันจะถูก memory เอาไว้ในสมองของคุณโดยอัตโนมัติ โดยที่คุณไม่รู้ แล้วคุณก็จะคิดซ้ำแล้วซ้ำอีก ซ้ำซากนะครับ คิดกับสิ่งเดิมๆ คิดกับสิ่งเก่าๆ โดยที่ไม่สามารถเปิดรับกับพลังงานใหม่ๆได้ ไม่สามารถที่จะมองอะไรในทิศทางที่ดี สิ่งดีๆมันมองมันมีอยู่ตรงหน้าคุณยังมองไม่เห็นมันเลยในสำหรับบางคนที่กำลังจมอยู่ในอดีตอยากจะบอกแบบนี้นะครับแค่สี่ใบนี้ก็คือเล่าเรื่องได้จนแทบจะหมดสิบเวลาสิบนาทีไปแล้วอะเออดังนั้นอยากจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวคุณเองตัดสินใจนะครับเหมือนกับที่เขากำลังจะตัดสินใจเลือกกับทุกสิ่งทุกอย่างในทางที่ถูกต้องในสิ่งที่ควรและอะไรที่มันเลือกตัดได้ก็ตัดมันไปอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่ไม่สบายใจคุณต้อง move on อย่างที่เขา move on ให้ได้นะครับเขากำลังตัดความทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็น negative ออกไปจากไพ่หนึ่งดาบเพื่อที่จะเลิกนะครับละกับสิ่งที่มันไม่โอเคกับอะไรที่มันเป็นพลังงานในด้านลบเขาพยายามจะทิ้งทุกอย่างมันไปนะครับเพื่อให้เกิดทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเกิดความสุขความสมหวังถ้าเขาทำมาถึงจุดนี้มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องมันจะทำให้ตัวเขาเนี่ยสามารถที่จะก้าวไปสู่สิ่งที่ดีเกิดขึ้นได้อันนี้คือราศีธาตุดินพฤษภกันมังกรนะครับอิทธิพลของ ไนท์ถือเหรียญแปลว่าเขาอาจจะอยากให้ตัวคุณน่ะอดทนและรอคอยได้ไหมบางทีเนี่ยความอดทนการรอคอยของชาวสิงห์มันมีจำกัดจริงๆเข้าใจนะครับเพราะคุณเกิดมาใน ที่เป็นดาวประจำตัวคือดาวอาทิตย์คือไม่สามารถรอคอยอะไรได้นานนะครับอันนี้คือข้อเสียของคนที่เกิดวันอาทิตย์แต่เป็นคนที่ซื่อสัตย์ซื่อตรงนะครับประมาณนี้คือชาววันอาทิตย์และชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ยจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับซื่อตรงซื่อสัตย์นะครับแต่ถ้าในดวงชะตาของใครที่มีดาวบาปเคราะห์เบียนหรือตกอริมรณะวินาศนะครับอันนี้อาจจะยังดูเหมือนแบบความเป็นอาทิตย์นี่จะลดน้อยถอยลงไปหรืออาจจะ drop ลงไปได้เลยนะครับอันนี้แล้วแต่วาสนาบุคคลตอนนี้เราพูดพื้นรวมนะครับว่าเราอาจจะรอไม่ได้เราอาจจะรู้สึกหงุดหงิดรู้สึกไม่โอเคนะกับการที่จะต้องอดทนหรือรอคอยใครนานๆก็เข้าใจคุณก็พยายามแบบเปิดรับตัวเองให้มากที่สุดแล้วกันเนาะก็เอาเท่าที่ไหวแล้วกันนะครับพยายามหนักแน่นมั่นคงไว้นะอืมแล้วคุณก็จะได้ความสุขความสมหวังเพราะเขาบอกว่า ถ้าคุณอดทนรอคอยโดยไม่ต่อต้านกับเขามากจนเกินไปมีไพ่เด็กถือดาบกับไพ่ นี่นะครับคิงถือดาบมา คือถ้าคุณเป็นเด็กถือดาบเนี่ย นะครับจุกจิกกวนใจเขาเกินไปเขาก็รู้สึกไม่โอเคนะ เหมือนกับผู้ใหญ่กับผู้น้อยมีปัญหากันอะมันก็แปลว่าบางทีอะเด็กอะก็คือเอาแต่ใจเกินไปอยากได้อยากคิดอยากทำนะครับรู้สึกเหมือนอดทนไม่ค่อยไหวไงอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นเนาะมันก็อาจจะทำให้เขารู้สึกหงุดหงิดใจรู้สึกเหมือนไม่โอเคกับตัวคุณในบางครั้งแล้วก็ทะเลาะกันได้บ้างแล้วมันก็ทำให้ตัวคุณเสียใจทำให้เขาเสียใจได้เหมือนกันดังนั้นพยายามปล่อยวางความรู้สึกเอาไว้นะครับอย่าไปฉะอย่าไปอะไรกับเขาจนเกินไปนะเพราะว่าเขาอาจจะต้องแบบต่อต้านกับตัวคุณพอสมควรแหละแต่ถ้าเราพยายามอดทนรอคอยนิ่งเข้าไว้นะแล้วก็เปิดใจยอมรับได้อย่างที่เขาเป็นเนี่ยเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเขาเนี่ยเขาจะ เหมือนแบบกลับมาหาตัวคุณนะ มีไพ่ The Sun แล้วก็ไพ่หกถ้วยนะครับ The Sun แปลว่าความหวังใหม่ แปลว่าคุณจะได้รับโอกาสดีๆ ได้รับความสุขความสมหวัง The Sun เนี่ยคือไพ่ที่ดีที่สุดในสำหรับ Rider Waite เลยนะครับ มันเป็นเหมือนกับ เหมือนอะไรที่มันเป็นโชคสิ่งที่ดีเข้ามากับชีวิตของคุณ ทำให้เขาสามารถที่จะเข้าตาตัวคุณมากขึ้นนะครับ หรือ อาจจะเป็นตัวคุณเนี่ยเข้าตาเขามากขึ้น ทำให้เขาอะตามหาตัวคุณ ทำให้เขาอาจจะกลับมาขอโทษกับตัวคุณก็ได้ เมื่อเขาเปิดใจยอมรับกับทุกสิ่งทุกอย่าง หรือเขาอาจจะให้อภัยตัวคุณก็ได้ ถ้าตัวคุณเป็นคนทำผิด เขาก็จะให้ความสุขความสมหวัง หรือมีโอกาสของการกลับมาของคู่ครองคนรักได้ดีเลยนะครับ ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ทำให้ตัวคุณสามารถมีความสุขความสมหวังได้จาก The Empress The Empress แปลว่าตัวจริง The Empress แปลว่าเขาจะเห็นคุณเป็นเจ้าหญิงอ่ะ เขาจะให้การเติมเต็มความรู้สึกความหวังนะครับ สิ่งดีๆ ให้กับตัวคุณ สามใบนี้มันแปลว่าคุณมีโอกาสที่จะได้ commitment มีโอกาสที่จะได้แต่งงาน มีโอกาสที่จะได้มั่นหมาย มีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังได้นะครับ หรือมีการกลับมาของคู่ครองคนรักในคนที่กำลังรอคอยนะ อย่างที่บอกว่าถ้าเราพยายามเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเองมากพอแล้วพยายามนะครับอดทนและรอคอยได้ สิ่งที่คุณอดทนและรอคอยรางวัลที่ยิ่งใหญ่ของคุณก็จะอยู่ที่สำหรับตัวคุณแล้ว ก็คือสามใบนี้ก็คือความโชคดีนะครับ แต่ถ้าเกิดใครคิดว่ามันเสียเวลานะ เพราะว่าความรู้สึกของคุณมัน มันไม่โอเคแล้วอะอยากจะตัดสินใจนะครับ ออกจากชีวิตของเขาไปเลย หนึ่งดาบคือการตัดสินใจ คุณก็อาจจะ move on ไปเจอคนที่ดีกว่าก็ได้เช่นกันนะครับ มีโอกาสเป็นคนธาตุลมด้วยกุมตุลเมถุนนะครับ แล้วก็ราศีธาตุดินพฤษภกันมังกร และมีโอกาสเป็นคนธาตุน้ำกรกฎพิจิก แล้วก็ราศีมีนนะครับ เหลือธาตุไฟที่มีโอกาสน้อยที่สุดเนาะ ก็อาจจะยังมีนะ แต่อาจจะต้องแบบใช้ความพยายามมากกว่าราศีธาตุลมธาตุดิน แล้วก็ธาตุน้ำนะครับ สำหรับการกลับมาเนาะ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ